เห็นไหมครับ แอร์ แอล จี ขึ้น Error Code นะครับ ไฟกระพริบ นะครับ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็กระพริบสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองครับ แล้วก็หยุด แล้วก็หนึ่ง สองนะครับ อาการนี้นะครับ นะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนช่างให้เช็คระบบให้ดีๆ แล้วก็ โค้ดตัวนี้จะบอกสัญญาณบอกว่า เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์น้ำแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ เซนเซอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ ครับทั้งชุด แอล อี จะมีสองสายพ่วงกันนะครับ นะครับ ถ้าเรา บอกเพื่อนช่างจะได้ไม่ต้องหลงทางนะครับ อาการของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวใหม่เข้าไปให้ดูนะครับ นะครับ นี่ ตัวใหม่นะครับ เราจะลองใส่ให้ดู นะครับ อันนี้เราจะ เอาเบเกอร์ลงก่อนนะครับ จะปิด ตัวนี้ก่อน ปิดแล้วแล้วก็ เอาเบเกอร์ลงนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์นะครับ ถอดเซ็นเซอร์คือตัวนี้นะครับ นี่ออกมานะครับ ทีนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปนะของเทียมไอของแท้ของมันนะครับ ไม่ใช่ของเทียมนะของแท้นะครับ ลงเข้าไปนะครับ ครับใส่เนี่ยของใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ โอ้เบเกอร์แอร์ขึ้นนะครับ รอสัญญาณสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมันเซ็ตนะครับ มันจะเสียงดังติ๊ด ทีนี้เรากดรีโมทเลยครับ นะครับ สัญญาณไฟตัวนี้ขึ้นนะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ แอร์ติดแล้วนะครับ นี่คือ อาการปกติของมันกลับคืนมาแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆจงขอให้เพื่อนๆดูไว้นะครับจำไว้โอเคนะครับ จบแค่นี้ครับ